เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้งานกันแล้วครับ คันนี้ Toyota Vios ปี 06 ครับ 06 แท้โฉมไฟหยักเมทัลเชนแล้ว สวยใสปิ๊งตามนี้เลย ตัว E ระบบไฟฟ้าทั้งคัน น้ำมันล้วนๆ มีจอนะครับ มีกล้องหลังให้เรียบร้อย สีสันสวยงาม อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยรวมแล้วยังสวย รถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เจ้าของขายกันถูกๆ ภายในเป็นโทนสีครีมครับ ตัดแผงลายไม้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า สวยดูดีคันหนึ่งนะครับ คันนี้ Toyota Vios ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ลำลูกกาคลอง 2 นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาท เจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ รถปี 06 นะครับ สภาพเดิมๆ สวยสมบูรณ์ มีตำหนิที่กันชนหลังนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เรารีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจรับราคานี้ก็ไปดูทดลองขับกันได้ ห้องเครื่องเดิมๆ สวย เครื่องสะอาด ตัวบอดี้ก็สวยเช่นกันนะครับ คันหน้าบางๆ แทบไปถึงเนื้อเหล็กเลย ไม่มีทำสี ไม่มีถอดมาซ่อมครับ ไม่มีโดนชนนั่นเอง ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมครับ หน้าเดิมท้ายเดิม บอดี้สวยครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ